มีความสุขมากนะครับที่ได้เข้าหาศาสนานะครับ แล้ว ก็หวังว่าจะได้ทำตามปฏิบัติ เราจะพยายามให้เต็มที่นะครับผม แล้วจะได้เรียนรู้อะไร มากในสองอาทิตย์นี้จะพยายามเต็มที่ครับผม
ใจ
ตั้งใจจะบวชมานานแล้วใช่ไหมครับ
ที่จะบวชมาหลายปีแล้วใช่ไหม
ประมาณสองปีได้ครับ
อืม
ได้บวชสักทีเวลาถึงสักทีทุกอย่างก็เข้าตามคิวตามตามเวลานะครับผม
อืม
ก็ดีใจมากได้บวชให้คุณแม่บวชให้ตัวเองนะครับผมบวชให้ครอบครัวเพื่อนๆทุกคนนะครับ หวังว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่ของผม จะได้เกิดใหม่แล้วก็ทุกสิ่ง เอ่อล้างสิ่งไม่ดีออกไปนะครับ
อืม
แล้วก็ใช้กรรมที่ผมทำให้แม่เสียใจไว้นะครับ
วันนี้ดีใจมากเลย วันที่เรา คอยตั้งนานแล้ว วันนี้เอาความเป็นจริงแล้ว ก็ก็ดีใจมากๆเลย อยากให้ลูกนะ ตั้งใจปฏิบัติ แล้วก็ออกมาแล้วจะเป็นเกิดใหม่ เป็นอีกคนหนึ่ง อันนี้พี่หวังไม่ไม่ไม่หวังไว้นะคะ
ตั้งใจจะบวชกี่วันอะไรยังไงบ้างเอ่ยครับ
เอ่อสิบห้าวันครับ ก็จะพยายามท่องให้ได้หมดเลยครับผม ตอนนี้ก็เขียนลงเป็นคาราโอเกะได้เรียบร้อยครับ ก็เรื่องที่อยู่ข้างนอกผมก็จะปล่อยว่างหมดเลยครับผม แล้วไม่ทราบรู้อะไรอย่างเนี้ยครับ ก็อยากจะให้สงบใจสบายใจที่อยู่ในนี้ ครับ แล้ว ก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเอ่อสมาธิกับวัฒเอ่อศาสนามากขึ้นครับ ใช้ชีวิตที่ไม่ประมาทครับผม แล้วให้มีความรับผิดชอบของตัวเองมากขึ้นนะครับ ให้ทำให้ทุกวันได้ดีที่สุด
อยากให้อยู่ตั้งใจ จริงใจ เอ่อไปเป็นพัก เอ่ออันนี้ เป็นซีเรียสมาก ก็ต้องเรียนรู้อะไรที่อยู่ที่สภาพวันเวลามันน้อย ต้องตั้งใจเรียนทุกวันทุกวันนะ